มาทำเมนูง่ายๆวันนี้ ผัดถั่วใส่ไข่ ง่ายมาก นี่ก็เป็นถั่วฝักยาวของเราเด้อค่ะ ปลอดภัยแน่นอน <laughs> เบิ่งติล่ะ หน่วยก็น่ารักน่ารักสันตุมุติมิ เขาเอิ้นถั่วฝักยาวเด้อค่ะแต่เพิ่นบ่งามเนี่ยมีซ้ำนี่ดีเด้อค่ะ อ่าวันนี้เรามาผัดถั่วฝักยาวนะคะทุกคน ถั่วฝักผัดถั่วฝักยาวมีผักบุ้งหน่อยหนึ่งรวมๆไปนะคะถั่วฝักยาวที่เราปลูกเองนี่แหละ มันไม่ค่อยงามนะคะ แต่ว่ามันก็พอได้กินอยู่ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้กินแล้ว ก็ยังดียังพอมีเหลืออยู่ เพี้ยเต็มเลยนะคะ ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้หายไปแล้ว พอเพี้ยหายก็เจริญเติบโตได้พอสมควรเอาละค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเนาะตอกไข่ใส่ลงไป ชอบเยอะใส่เยอะนะคะทุกคนไข่ตามชอบเลยอ่าเสร็จแล้วเราก็จะยีไข่ให้สุกนะ เอาให้เขาสุกก่อนแล้ว เดี๋ยวค่อยเอาถั่วฝักยาวลงนะคะประมาณนี้ ก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยอ่าเครื่องปรุงเรานะคะ เติมน้ำลงไปหน่อยนึงนะคะทุกคน เขาจะได้สุกดีผัดไปอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เมนูง่ายๆนะคะวันนี้กินง่ายอยู่ง่ายกับ phen khemmarat นะคะทุกคนยิ่งเป็นผักที่เราปลูกเองยิ่งสุดยอดเลยนะคะกินผักเยอะๆโรคภัยจะได้น้อยหน่อยเนาะทุกวันนี้โรคภัยเยอะเหลือเกิน เพราะว่าเรากินแต่ของอาหารแปรรูปนะคะทุกคน เอาละ ประมาณนี้แหละค่ะ ผักบุ้งก็ไม่ต้องให้สุกมากแค่สลดนิดนึงก็กรอบๆเนาะก็อร่อยแล้ว เรียบร้อยแล้วแค่นี้แหละ เอาละตักเสิร์ฟได้เลยค่ะแค่นี้แหละ ง่ายๆเมนูนี้นี่นะคะทุกคนผัดใหม่ๆกินกับข้าวร้อนๆเนาะอร่อยเลย ผัดถั่วใส่ไข่เมนูง่ายๆวันนี้ค่ะ นี่ผัดถั่วใส่ไข่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนไปไปกินกัน ขอบคุณที่ตามชมนะคะ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ phen khemmarat บ๊ายบาย